สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งจาก GreenVCI นะคะ วันนี้ทาง GreenVCI ขอนำเสนอ กระดาษคราฟป้องกันสนิม แบบเคลือบสาร VCI ทั้งสองด้านเลยนะคะ ก็คือสามารถใช้งานได้ทั้งสองด้านเลยค่ะ กับอุปกรณ์โลหะกันนะคะ อุปกรณ์โลหะทองเหลืองค่ะ กระดาษคราฟป้องกันสนิม หรือกระดาษ VCI ผลิตจากสารเคมีที่ถูกออกแบบเพื่อการใช้งาน อย่างปลอดภัยในการยับยั้งการกัดกร่อนเป็นสนิมสำหรับโลหะ สารเคมีนี้มีคุณสมบัติในการสลายตัวได้เอง โดยการระเหยไปในละอองอากาศ เมื่อชิ้นส่วนโลหะ ถูกบรรจุหรือห่อหุ้มด้วยกระดาษกันสนิม สารเคมีชนิดพิเศษนี้จะปลดปล่อยโมเลกุลไปในอากาศรอบๆชิ้นโลหะ หลังจากนั้นจึงมารวมตัวกันที่บริเวณพื้นผิวของรอบชิ้นโลหะ ในปริมาณเข้มข้นระดับหนึ่ง แล้วจึงจัดเรียงตัวก่อให้เกิดเป็นชั้นฟิล์ม ห่อหุ้มชิ้นโลหะนั้นๆไว้ ชั้นฟิล์มที่ว่านี้ก็คือ มีคุณสมบัติคือช่วยไม่ให้เกลือ ฝุ่น ออกซิเจน หรือสิ่งปนเปื้อนต่างๆ สัมผัสชิ้นโลหะได้โดยตรงค่ะ และนำมาซึ่งปฏิกิริยาออกซิเดชันเกิดปัญหาการกัดกร่อนเป็นสนิมตามมา การใช้งานนะคะ ก็ง่ายดายมากค่ะ คือนำแผ่นกระดาษกันสนิม ถ้าแผ่นนี้จะใหญ่อะค่ะ ชิ้นงานจะชิ้นเล็ก เราสามารถนำกระดาษมาตัดตามชิ้นงานให้พอดีได้นะคะ นี่คือตัดเรียบร้อยแล้วค่ะนำชิ้นงานทองเหลืองใส่ลงไปค่ะ ห่อหุ้มให้มิดชิดค่ะ ทำการปิดให้มิดชิดนะคะ หลังจากนั้นนำใส่กล่องค่ะ หรือถ้าบางท่านจะใส่ถุงก็ได้นะคะ แต่ต้องปิดปากถุงให้สนิท หลังจากนั้นปิดปากกล่องให้สนิทค่ะ เพียงเท่านี้อุปกรณ์ทองเหลืองของท่านก็ปลอดภัยไร้สนิมแล้ว ส่วนวันนี้ทาง GreenVCI ขอลาไปเพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ